สวัสดีลูกหลานก็สิมาตำเครื่อง อ้อมหวายนะคะใส่ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นไก่ลูกหลานไปหล่นก่อนนะคะ ไก่ผักหวาน อันนี้ยานางเขียวเรา เดี๋ยวไป หล่นก่อนนะคะทุกคน ทีนี้นะทุกคนเอาใบมะกรูดเข้าไป จะมาหล่นไก่ก่อนนะคะทุกคนคั่วไก่ก่อนนะคะ คั่วไก่ก่อน คั่วไก่ให้มันได้ที่มันแล้วก็ คั่วให้มันได้ที่ก่อนนะคะทุกคน ได้ที่ไปแล้วนะคะทุกคน คั่วไก่นะคะคั่วล้นไก่ ใส่ผักกูดเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เรือแล้วก็ เอาน้ำยานางเขียวลงไปนะคะทุกคนที่เรายองไว้แล้วน้ำยานางเขียวลงไป นี่นะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ตามด้วยยานางเขียวลงไปเสร็จแล้วลูกกระเบือที่เราตำไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย ทีนี้ก็ตามด้วย อันนี้นะคะนี่ อันนี้หวายนะคะลูกหน่อหวาย ได้มาหน่อยหนึ่ง อ้อมหวาย อันนี้พวกผักหวานพวกผักอันนี้เราค่อยใส่ทีหลังนะคะหม้อผด ใส่สีนั้นแล้วค่อยลง นี่ผงชูรสลงไป ปลาร้า โอ้ยใส่หลายเสียบหลายปลาร้านี่ เทปไม่ต้องปรุงแซ่บแซ่บ นี่แหละทุกคน นี่เราก็ซ้อนลงไปเลยนะคะ อ้อมหวายเด้อ หวายสุกินนะคะ เอาน้ำปลาลงไป จากนี้พอนะคะ เราปรุงไว้แล้ว นี่ครับทุกคน เคี่ยวจักหน่อยนะคะหม้อนั้นค่อยจักหน่อยค่อย อันนั้นนะคะ เคี่ยวมันได้ที่แล้วนะคะทุกคนทีนี้ก็ทำการ ใส่ผักใส่หมี่ลงไปเลยนะคะ อันนี้ เป็นผักชะแงงลูกหลานผักชะแงงนะคะ ใส่ลงไป อันนี้สิเป็นผักอัน นั้นนะคะลูกหลานนี่ ผงสลดต้นผงสลดแต่ก็เหมือนผักหวานเราเลยลูกหลาน อันนี้สิเป็นผักหวานตามลงไปนะคะ เอ้ย นี่แหละลูกหลานเอ้ย กลายเป็นอ้อมหวานน้องกินได้กินหอมสวดสวดเลย อ้อมหวายนะคะไส้ไก่ กินสวดสวดออกมาลูกหลานเอ้ยแกงลาวนะคะ อ้อมหวายลาวแกงลาวนั่นแหละ กินสวดสวดสวดลงไปลูกหลานเอ้ย ได้แล้วนะคะ พร้อมรับประทานแหละบัดนี้ เชิญจวดจวดเด้อลูกหลาน <laughs> ทุกคนทุกคนนะคะเสร็จแล้วพร้อมรับประทานแล้วนะคะ นิดหนึ่ง สวัสดีค่ะลูกหลานทุกคนทุกคน
ว่าดีลูกหลาน
สวัสดีเป็นทางการเด้
ป้ามากินบอมอ้อมไหวเทไก่หญ้าเฮ็ดไว้ไหม
อวันนี้มีออมหวายสุกินลูกหลานออมหวายใส่ไก่นะคะ
กูก็ไปแต่เช้าเที่ยงจังมา
มาเด้ อ ลูกสาว หนูนายหนูนี่
เที่ยงก็จังมา
วิมล
มาเนี่ยพ่อพระเข่าพอดีกำลังหิวมาพอดีลูกหลาน
มาลูกมา ลูกๆหลานๆทุกคู่ทุกคนผ่านมาก็มากินเด้อลูกหลานเด้อ
หิวมามาพ่อพระเข่าบางทีก็สิขอขอบใจจักหน่อย
ธรรมศาสตร์ลูกหลาน <laughs> โอ้ยว่าไปแท้คือมีแหงแท้เนาะวันนี้พ้อเนาะ
โอ ย
มาไม่เมื่อยก็ยังมีกำลังใจแบบนี้ก็ดีคือกันล่ะ
เอาคำมาให้เห็นพระเขากับใครอยู่ อร่อยอีกต่างหากนะ
แซ่บย่อยบ่พอ
แล้วง่ายดอกลูกหลานเอ้ยเป็นเดือนเลยที่บ่แล้ว
สุดยอดลูกหลาน
เดี๋ยวก็ขุดเดี๋ยวก็คนเดี๋ยวก็ป่นป้วนให้ดินมันล้วน
ทำทุกวัน
ใส่ปุ๋ยใส่ ปูนใส่ แกบเลยใส่ถ่านนี่นะ โอ้
สดน้ำร้อนๆ แซ่บน้ำอุตัวเขียวจะนาง ไปเบิ่งหน่อไม้นึงนี่
วันคุณวัน <laughs> วันคุณวันทาน ดับปึ๊ด แล้ว
คนทำงาน
มันก็มาหอด
<laughs> มันก็บอก <laughs> มาเมื่อยก็ต้องกินข้าวก่อน
ใบผักหวานก็กินอย่าง
ใบผักหวานก็เอานี่เลยพ่อ ป้องบริเวณเบิ่งป่าใหญ่ ใบผักหวานผักคอนแคน ยอดผักคอนแคนก็มาอ้อมกับแซ่บนะหวานจ้วยจ้วย ของแปลกๆหากินยาก มันต้องเข้าดงเข้าป่าดงพูน
ระยองบ่มีดง มีเขาสมอง แต่
ค่อยๆกินช้าๆเดี๋ยวแค้น
อยู่แม่มือสั่นดุด
หิวข้าวหิวพอกินกระซ่าเข้าไปมันก็แค้น
นั่นบ้า
ต้องค่อยๆกิน
ได้ยินอยู่บ่ลูกหลาน ยังระเบิด นั่น
สดน้ำร้อนเข้าไป แซ่บ หน้าแรงมันก็ไม่ค่อยขึ้นนะ ยอดอันยอดหวาย ขึ้นหน่อยๆ หน่อไม้ยังไม่ค่อยมี ดีเว้ยเอามาโอ้ยจัง ตอนกลับออกจากพาม มองเข้าไปซ้ายไปคือเห็นหน่อหวายวะ ไปปิดเอามาแกงซุปปูกินก่อนนะ
เดี๋ยวเข้าไปมองไปอุดน้ำ ทางมันออก
เข้าไปป่าอันหน่อไม้ก็ได้ผักหวานมา กำหนึ่ง
รถเขามาเห็นอย่างไม่ไปไป
ลูกซ่อมไผ่มั้ง ไผ่บ้านเราไม่รับนะ
ไฟดับจริง
บ่แม่นรถมาโต้อัน บีบีป่ะโต้อันนี้โต้นั่นป่ะ ดูทางไหม ทางรถมาต่ออันนั้น โต้นิดโต้บีบีอ่ะ
มันต่อไปเลย
คนมาต่อ ถ่านก็ไม่พอเลยจะไปชื่อถ่านอีก
ทานพ่ออยู่
ถ่านพอ ขาดปุ๋ยไหม
ขาดปุยขาดปูน
ปุ๋ยปูน
แต่นี่เขาจะเอาเก็บไปน้ำ ไปขีดจากเจ้า แล้วมันก็แจกเปี้ยงเข้าไป คนเข้าไปเลยก็ <coughs> ยังปูนยังทาน
หลายอย่าง พอทำเราทำซาไม่โคก็ต้องรอเราไหม
มันพวกบรอดงานบุตร คือขุดแผงอะไรมันขุด ร่องมันฝังท่อ
คุณลุงผังท่อ
20ก็ร่อง
ที่เหลือเราก็โรยนั่นไปก่อน เราจังไม่ไร
20ร่องมื้อนี้เขาก็ได้ร่องเดียว แล้วก็ฝังท่อเราก็มา แม่งขุดต้นสองร่อง อันสามมือเขาก็ว่าแล้ว เขาก็ใส่แบบนั้น โอ้ น้ำมูกน้ำตาอะไร กินหอนๆแซ่บ
เขาก็กิน นี่แหละมาไม่เมื่อยสุดน้ำมันร้อนไปทีละแซ่บ แห้ง
เอ้ยแซ่บลูกหลานเนี่ย ใส่หอดผักกระแยงตัว
สะเงงเข้าไป หวาน หอมเข้าไป
ผักกระแยงก็ใส่อ่อมปลาไหลอ่อมกบมันกินกัน มา กินหมูย่าได้ลูกหลาน ผู้เกี่ยวกินเกี่ยวแล้ว
ปู่ได้กินยายังเมื่อเช้า ลืมไหม
กินไปเลยอย่าง ว่ามันกินอยู่
กินแล้วกินแล้ว
กินแล้วล่ะ ก็ยังเต้ากว้างอยู่ โอ้ย ไปบ่เป็นบาดนี้
เมื่อกินข้าวอิ่มไปก็บ่เป็น อ้าผัก สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลูกลาหลานเด้อ FC ทุกคน ขอบคุณมากๆ นะคะ ทุกไลค์ทุกกำลังใจ
มื้อเช้านี้แม่ๆ เขากำลังเอิ้นไปเบิ่งปลา มันย้านบ่เสีย ย่างไปเบิ่ง